สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักพบกับ How Do กับครูเด่น CAP Vision ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิธีคิด เรื่องของการพูด หรือเรื่องของการทำงาน วันนี้ครับ How Do กับครูเด่น มี ข้อแนะนำดีๆ กับเพื่อนสมาชิกที่กำลังติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ผ่านเสียงของผมอยู่ณตอนนี้นะครับ สำหรับประเด็นที่บอกว่า พูดอย่างไรให้คนเชื่อเรา แม่ ก่อนที่เราจะถามประโยคนี้นะครับ เราต้องถามใจตัวเองก่อนว่า ตัวของเรานั้นเป็นบุคคลที่น่าให้คนอื่นนั้นเชื่อถือหรือไม่ คำพูดทุกคำพูดก่อนที่เราจะนำเสนอออกไป ตัวของเราต้องเชื่อแบบ 100% เสียก่อนว่า สิ่งนี้ถูกต้องเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้ที่เรากำลังจะสื่อสารออกไป เพราะทุกคำพูดที่เราเปล่งวาจาออกไป เราย่อมเป็นทาสของทุกๆคำพูด ดังนั้นครับ สิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะทำให้คนอื่นเชื่อในสิ่งที่เราพูด ตัวของเราเองก่อนต้องเชื่อในสิ่งที่เราจะพูดเสียก่อน ว่าสิ่งนี้จริง ตรงและเป็นประโยชน์ เมื่อเราพูดออกไปแล้วทั้งตัวเราและคนรอบข้าง แม้กระทั่งคนที่เรากำลังสื่อสารด้วยไม่เกิดโทษ ได้ประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะผลลัพธ์ของการเชื่อคือการยอมรับ คือการนำไปคิดและปฏิบัติตาม เพราะว่าถ้าเริ่มต้นผิดเหมือนกับการติดกระดุมที่เสื้อเม็ดแรกผิด การที่คนได้ยินแล้วเอาไปทำต่อไปพูดต่อ หรือไปขยายผลต่อก็ย่อมสร้างความผิดเช่นเดียวกันครับ แต่สิ่งใดเล่าที่เราจะสร้างความเชื่อให้กับคนที่เราต้องการจะสื่อสารด้วย ข้อที่1ครับ เราต้องใส่พลังความเชื่อมั่นแบบ 100% เชื่อมั่นทั้งยืนยัน นอนยัน นั่งยัน หรือกระโดดยัน ก็ยังเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ ว่าสิ่งเนี้ยดีแน่นอน จริงแน่นอน ตรงแน่นอน เกิดประโยชน์อย่างแน่นอน ใส่พลังความเชื่อมั่น แล้วความเชื่อมั่นที่ว่าเนี้ยออกมาทางไหนครับ เอาง่ายๆครับ คนหนึ่งคนก่อนที่จะได้ยินสิ่งที่เราพูด เขาย่อมเห็นสิ่งที่เขาสัมผัสก่อน นั่นก็คือบุคลิกภาพ แววตา น้ำเสียง อารมณ์ อาการ ทุกอย่างที่เป็นการแสดงออกจากภายนอก เขาจะสัมผัสได้ก่อนเลย ยังไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใดออกมาหรอก เขาจะสามารถได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้พูด นั่นก็คือบุคลิกภาพภายนอกครับ การที่เราใส่พลังความเชื่อมั่นแบบ 100% จึงเป็นการสื่อสารแบบทางตรง ไม่ใช่ทางอ้อม แบบตรงๆเลย ก่อนที่เขาจะได้ยินสิ่งที่เราพูด เขาจะเห็นในสิ่งที่เราแสดงออกเสียก่อน นั่นก็คือ แววตา น้ำเสียง การเดิน การนั่งทุกอย่างที่เป็นบุคลิกภาพภายนอก ทางการพูดเรียกว่าอวัจนภาษา หรือภาษาทางอารมณ์ครับ เมื่อเราแสดงออกถึงความมั่นใจเชื่อมั่นแบบ 100% ในสิ่งที่เราจะสื่อสารออกไปให้ผู้คนนั้นเชื่อเราแบบ 100% ตัวเราก็ต้องสื่อสารตรงกับตัวเองก่อน ให้เคลียร์ให้ชัดว่าสิ่งนี้ตรงแท้แน่นอนแบบ 100% ไม่มีเคลือบแคลงสงสัย ไม่มีลังเล ไม่มีขมุกขมัว หรือมึนงงใดๆทั้งสิ้น ถ้าทำได้เช่นนี้ ตัวเราจะพูดอย่างมั่นใจ เขาเรียกว่าเชื่ออย่างมั่นใจ เรียกว่าเชื่อมั่นนั่นเองครับ อารมณ์ของความเชื่อมั่นเป็นแบบไหน ให้เราลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ปลายภูผา แล้วเราก้าวเท้าพาดเพียงแค่หนึ่งก้าว แล้วก็ตกลงมา มือขวาของเราคว้าไปหยิบกิ่งไม้หนึ่งกิ่งได้พอดีครับ ถ้าเราปล่อยมือเนี้ยตกตายแน่นอน เราจับให้มั่น มั่นแบบว่าชีวิตเนี้ยยังไงก็ไม่ยอมปล่อย นั่นแหละครับ เขาเรียกว่ามั่นครับ ถ้าปล่อยเมื่อไหร่ตาย และเราต้องเชื่อแบบ 100% ว่าปล่อยนั้นตาย นี่คือตัวอย่างของคำว่าเชื่อมั่นครับ เราต้องให้สนิทใจกับเรื่องที่เราจะสื่อสารแบบเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวของเรา เป็นส่วนหนึ่งกับตัวของตัวเรา นี่เขาเรียกว่าเชื่อมั่นแบบ 100% ครับ ถ้าเราเชื่อมั่นแบบไม่มีคำว่าลังเลสงสัย ความรู้สึกภายในจะส่งออกมายังอารมณ์ อารมณ์ของเราคือแววตา น้ำเสียง อาการ ทุกอย่าง เวลาเราเดิน เรานั่ง เรายืน เราก็จะสื่อสารออกไปทางตรงๆเลยว่าเราเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่น จะนั่งจะเดินก็สง่างาม ดังราชสีห์หรือดังหงส์ก็ได้ครับ ข้อแรก เชื่อมั่นแบบ 100% ข้อที่2นะครับ ให้เราสร้างภาพแห่งจินตนาการ แห่งความเป็นจริง เมื่อเราเชื่อในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร เราต้องสร้างภาพนี้ครับ ให้มันออกมาเป็นเรื่องราวครับ การที่เราจะเห็นหรือได้ยินอะไรบางอย่าง แล้วเราเชื่อทันที เราต้องเห็นสิ่งนั้นชัดเจนก่อน ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่าง เราขับรถในยามค่ำคืน เราก็รู้สึกกลัวแบบไม่ค่อยจะเชื่อมั่นเท่าไหร่ว่า เอ๊ะ เส้นทางเนี้ยเราจะหลงทางไหม ข้างทางจะมีอะไรหรือเปล่า แค่ได้ยินเสียงหมาหอน ภาพในใจเราก็จะเริ่มมีอะไรครับ มีทั้งพูดผีปีศาจโผล่ขึ้นมาบ้างในจินตนาการ เกิดความกลัวทันทีในหัวใจ เพราะเราไม่ได้เห็นสิ่งรอบข้างแบบ 100% นั่นก็คือเชื่อมั่นไม่เกิด แต่เมื่อเชื่อมั่นมันเกิดขึ้น เราจงสร้างภาพนี้ให้ชัดเจนเป็นอะไรครับ เรื่องราว เพราะมนุษย์จะจำอะไรได้ดีต้องเป็นภาพ เป็นเรื่องราว มีเหตุการณ์ มีบริบทของเรื่องราวอย่างแท้แน่นอน ถ้าเราต้องการจะสื่อสารให้ผู้ฟังสัมผัสกับคำว่าเจ็บ เราต้องบอกต่อว่ามันเจ็บยังไง เราก็ต้องสร้างภาพขึ้นมาเป็นเรื่องราวครับ เจ็บเพราะมีดบาดไหม หรือเจ็บเพราะโดนกระทืบไหม หรือเจ็บเพราะโดนคนรักทิ้งหักอกไหม นี่ก็เจ็บเหมือนกันครับ แต่การเจ็บมันจะเจ็บในความหมายที่ไม่เหมือนกัน และเราต้องการจะให้เขาเชื่อในสิ่งที่เราสื่อสารได้อย่างไร เราก็ต้องสร้างคำว่าเจ็บเนี้ยให้เป็นบริบทที่ชัดเจน บริแปลว่ารอบ บทก็คือเรื่องราวหรือเนื้อหา เนื้อหาต้องสร้างโดยรอบแบบ 360 องศา มีทั้งคน เหตุการณ์ ระยะเวลา แม้กระทั่งจุดที่เรื่องตรงนี้สิงสถิตหรือตั้งอยู่นั่นเองครับ แล้วจากนั้นเราก็ซูมเอาออกมาครับ มองไปที่เรื่อง สร้างออกมาเห็นทุกอย่างรอบข้างเป็นบริบท ให้เห็นภาพอย่าง 100% มองจุดไหนก็มองเห็น เราจึงสามารถหยิบทุกเรื่องราวออกมา ค่อยๆสื่อสารเป็นขั้นเป็นตอน จากหน้ามาหลัง จากในออกมานอก จากบนลงล่าง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน ปัจจุบันหรืออนาคต ให้เป็นเส้นตรงเดียวกัน เพื่อลำดับอะไรครับ ลำดับภาพความเข้าใจของคนที่เราต้องการจะสื่อสารนั้น ให้เห็นภาพตรงกับเราแบบ 100% ครับ เห็นไหมฮะ นี่คือขั้นตอนที่2 ขั้นตอนแรกอะไรครับ สร้างความเชื่อมั่นแบบ 100% 2 สร้างภาพแห่งเรื่องราวขึ้นมา ให้เป็นภาพที่มองไปมุมไหนก็เห็นแบบ 100% เช่นเดียวกันครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ในขณะที่เราสื่อสาร มนุษย์จะเชื่อเขาต้องผ่านด่านแรกก่อน เขาเรียกว่าชื่นชอบก่อน แล้วคำว่าชื่นชอบเนี้ย เราจะสื่อสารออกมาอย่างไรให้เขาชอบ ก็นึกถึงตัวเองแล้วกัน เราจะชอบใครสักคนเราชอบจากอะไรครับ ใช่ครับ เราชอบจากบุคลิกภาพภายนอก จากอัธยาศัยที่เขาสื่อสารกับเรา จากรอยยิ้มจากแววตา ดูแล้วเขาดูสบายตา เขาดูจริงใจ เราก็ชอบ ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันครับ สิ่งแรกจะสนองตอบเลยเขาเรียกว่าสัญชาตญาณนั่นก็คืออารมณ์ความชื่นชอบหรือประทับใจนั่นเองครับ ข้อที่3จึงสำคัญมากครับ เราต้องสร้างอัธยาศัยของการสนทนาหรือการพูดแบบสบายสบายใจของเราต้องสบายสบายเมื่อเชื่อมั่นเมื่อเห็นภาพเป็นเรื่องราวตัวของเราต้องสื่อสารแบบสบายสบายสบายเหมือนเพลงพี่เบิร์ดเหมือนสายน้ำที่กำลังรินไหลหรือเหมือนกับลมที่พัดผ่านผิวกายของเราในยามเช้า เห็นไหมครับ เมื่อความสบายมันเกิดขึ้นสบายเบาเหมือนกับปุยนุ่นที่ค่อยๆลอยลงมาลอยลงมาแตะที่ผิวน้ำแล้วก็ค่อยๆไหลไปตามกระแสของธารานี่คือความสบายสบาย เพราะถ้าเราสื่อสารแบบสบายสบายคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าจะเป็น1คน10คนหรือเป็นพันคนเขาจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ย สิ่งที่เราสื่อสารออกมานั้นมันต้องดีแน่ๆมีประโยชน์แน่ๆน่าเชื่อถือแน่ๆและพอเขาฟังค่อยๆฟังในสิ่งที่เราพูดเป็นภาพชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนเป็นเรื่องราวสามารถประติดประต่อทางจินตนาการได้อย่างชัดเจนเป็นเนื้อเนียนเดียวกัน เขาก็จะยิ่งสร้างความเชื่อถือขึ้นเรื่อยๆทีละระดับและยิ่งมาสัมผัสที่อารมณ์ในการสื่อสารผ่านน้ำเสียงอาการแววตาการเคลื่อนไหวร่างกายดูแล้วสบายสบายไม่รู้สึกอึดอัดไม่รู้สึกว่าเป็นการบังคับให้มาฟังให้มาเชื่อแล้วเราก็จะได้รับความชื่นชอบโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วชอบที่ว่าเนี้ยอุปมาดั่งการเปิดประตูหัวใจ แล้วเรื่องราวที่เราสื่อสารออกไปยิ่งเรื่องราวของเรามีภาพชัดเจนมีเหตุมีผลมีการยกตัวอย่างที่เป็นอารมณ์ที่เป็นภาพแล้วก็ย่อมสร้างความน่าเชื่อถือหรือความเชื่อให้กับผู้ฟังอย่างแน่นอน ข้อ3ก็คืออะไรครับ สร้างอัธยาศัยในการสนทนาหรือการพูดแบบสบายๆครับ และข้อที่4ครับตัวของเรานั้นเนี่ยเมื่อที่เราจะต้องสื่อสารออกไป เราต้องมีการอะไรครับสัมผัสไปยังผู้ฟังผ่านอารมณ์คือแววตา การให้ความสนใจหรือการโน้มตัวไปข้างหน้า ในขณะที่เราพูดตัวของเราก็ต้องฟังเช่นเดียวกันครับฟังยังไงครับบางอารมณ์เนี่ยเขาจะสื่อสารออกมาโดยที่เขาไม่พูดว่าเขาตามเราทันไหม ว่าเขาสนใจในสิ่งที่เราพูดหรือเปล่าว่าเขาชอบในการสนทนาหรือในการพูดของเราหรือไม่ ถ้าเราสัมผัส ผ่านดวงตาและอารมณ์ของเขาเพียงอันน้อยนิด เราต้องนิ่งนะครับ ใจเราต้องนิ่ง มันจะมีอารมณ์แวบหนึ่งเข้ามา มันจะเป็นจังหวะเล็กๆ บางทีถ้าเราไม่สังเกตเราจะมองไม่ออกเลยว่า อารมณ์ของความไม่ชอบเขาเกิดขึ้นตอนไหน แสดงว่าเมื่อเรากำลังสื่อสารหรือกำลังพูด เราต้องฟังผู้ฟังแบบ 100% ครับ นั่นก็คือการใส่ใจเขา ดูแววตาเขา ดูอาการของเขา ดูมือของเขา ถ้าเขามีปฏิกิริยาบางอย่าง เช่น เขาเริ่มเอนตัวไปข้างหลัง เริ่มเอามือมาไขว้อก หรือเริ่มเอามือมาปิดปาก หรือทำอะไรบางอย่างที่เป็นการไม่สนใจเรา ตรงนี้แหละครับ เราต้องรีบดึงความสนใจ เขาเรียกว่าการปฏิสัมพันธ์ คือการดึงเขากลับมาครับ มาทำไม มาอยู่กับตัวเราแบบ 100% และเราจะดึงเขามากับเราแบบ 100% ได้ยังไง ก็เริ่มไปที่ข้อแรกครับ เราจงสร้างความเชื่อมั่นด้วยการเห็นทุกอย่างให้ชัด ให้ตรง ให้เป็นสิ่งที่มันยอดเยี่ยม และเราจะสื่อสารไปยังเขาแบบ 100% สนใจที่ตัวเขา มองที่ตัวเขา มองที่ตาเขา ถ้าเราสามารถทำได้เช่นนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการปฏิสัมพันธ์ครับ ตัวเขาและตัวเราก็จะมีเอกภาวะทางอารมณ์ เอกะแปลว่าหนึ่ง อารมณ์ก็คือความรู้สึกอาการที่เขาสื่อสารออกมา จะเป็นอะไรครับ เอกภาวะคือเป็นอารมณ์เดียวกัน ตรงกันกับจินตนาการของเรื่องราวที่เราปรารถนาจะสื่อสารไปยังเขาครับ ทำได้4ข้อนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ทบทวนนะครับ 1 เราต้องมั่นใจกับสิ่งที่เราสื่อสารว่าถูกต้องตรงจริงเป็นประโยชน์แน่นอนแบบ 100% เชื่อมั่น 2 ครับ สร้างภาพขึ้นมาครับ เป็นเรื่องราวให้เห็นภาพรวมแบบ 360 องศา สร้างบริบทขึ้นมาว่าเหตุการณ์เกิดที่ไหน มีใครเป็นองค์ประกอบเวลาเท่าไหร่ มีเรื่องราวอะไรเข้ามาแทรกบ้าง เราให้เห็นแบบนี้ให้เสมอเหมือนว่าเป็นละครเป็นฉากๆเลยครับ สร้างเป็นฉากๆขึ้นมา และข้อที่3นะครับ อันนี้คือเป็นช่วงทบทวนนะครับ อัธยาศัยในการสื่อสารหรือในการพูดต้องทำไมครับ สบายสบาย และเมื่อสบายสบายเสร็จข้อ4ครับ สร้างปฏิสัมพันธ์หรือสนใจผู้ฟังตลอดเวลาครับ ถ้าทำได้4ขั้นตอนนี้ เราจะสามารถสื่อสารไปยังผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นคน1คน2คน3คน หรือเป็น100คนครับ ให้เขาสนใจตัวเรา ให้เขาชอบในสิ่งที่เราสื่อสารหรือบุคลิกภาพภายนอก แล้วเรื่องราวที่เราต้องการจะให้เขานั้นเชื่อยอมรับและนำไปปฏิบัติต่อนั่นก็คือความเชื่อนั่นเอง ย่อมเกิดขึ้นได้แน่นอน มนุษย์จะชอบก็เพราะอัธยาศัย แต่มนุษย์จะเชื่อเพราะเรื่องราวนั้นเห็นภาพชัดมีเหตุผล และเขานั้นได้ประโยชน์ ถ้าเราเข้าใจในเคล็ดลับตรงนี้นะครับ ให้เราลองเริ่มเลยครับ เริ่มที่จะสื่อสารตรงกับตัวเองว่า อะไรที่ตัวเองยังไม่เคลียร์ อะไรที่ตัวเองยังไม่ชัด ให้ไปแสวงหาความรู้ แล้วก็ลองทดลองดู จนกว่าความรู้ที่เราได้มาที่เรียกว่า information กลายเป็น knowledge information คือข้อมูล จะเกิดจากการอ่าน จากการเข้าสัมมนา จากการฟัง หรือจากการที่จะได้ยินเขาเล่ามาว่า อันนี้เขาเรียกว่า information ให้เราเอาทุกอย่างที่เป็น information หรือข้อมูลเนี้ยมาลองทำ มาขบคิด มาใช้วิจารณญาณส่วนตน ลองคิดลองทำ และประเมินดูซิว่ามันสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงหรือ จนกลายเป็นอะไรครับ knowledge ที่เรียกว่าภูมิรู้เฉพาะตนนั่นเองครับ เมื่อเราสื่อสารจากภูมิรู้ ภูมิรู้ทุกภูมิรู้ที่เราสื่อสาร มันจะผสมผสานจากประสบการณ์ จากการลงมือทำ จากสิ่งที่เรามีโอกาสในการทดลองดูแล้วกลายเป็นภูมิรู้ การสื่อสารจากภูมิรู้ยังไงยังไง ย่อมสร้างความน่าเชื่อถืออย่างแน่นอน เพราะผู้พูดไม่ได้แค่จำแล้วมาพูด แต่ผู้พูดฟังแล้วทำแล้วพิจารณาจนกลายมาเป็นภูมิรู้หรือที่เรียกว่าตกผลึกเป็นความคิด เป็นภูมิรู้ที่ชัดเจน เราสื่อสารทุกๆเวทีรับรองครับ สร้างความน่าเชื่อหรือสร้างความเชื่อได้อย่างแน่นอน เริ่มที่ตัวเรานะครับ แล้วพบกับการไขข้อข้องใจในทุกๆประเด็นกับ How Do ครูเด่น CAP Vision สวัสดีครับ